Semuanya bersatu semua. Kalau sebut puak-puak belakang ni, puak-puak cebeh saja lah tu.
ไม่ได้ พูดไทยไม่ได้
Kami ucapkan terima kasih belako, hok mano mari tu semuo lagi besar mudo tino jate tu. Terima kasih belako. Hari ni lah hari besar kito.
ช่องมัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม กับผมบินลาเดนนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมเข้ามาหาความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ในเรื่องของกวนอาซูรอนะครับ ที่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะครับ
Nama saya AIDIL NAZRI, daripada ชุมชนภัทรภักดี หมู่ 7 อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส Kita buat dalam soi ni, dia panggil soi Basa Putu.
Basa Putu.
Dulu ตำนาน tu ya ada Basa Jua Putu, depan หน้าซอย
มีตำนานด้วย
มีตำนาน Lamo sangat lah.
เอา ลองเล่าหน่อยสิ ตำนานเนี่ย
ตำนาน tu, lah ni kita อายุ 32 ปี Tapi kita mai duk sini tu ada dah. Ada dah lah. Jadi kita pun kekal ke namo tu Soi Basa Putu.
Basa Putu.
Lepas tu kita ก่อตั้งชมรม jadi ชมรม pun ชมรมซอยบาซาปูตู
เนี่ย
Kita buat ini ในนามชมรมซอยบาซาปูตู
ก็เดี๋ยวเราจะไปถามเรื่องราวอีกยาวเหยียดเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันร้อนนะครับ เราหาหลบไปก่อนนะครับ ไปเลย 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 ท่านผู้ชม ไปเลย ก็ในขณะนี้เนี่ยผู้บรรยายธรรมก็กำลังบรรยายในเรื่องของการทำอาซูรอเนี่ยว่าเป็นไปมาอย่างไร แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปถึงเรื่องนั้น เราจะถามเรื่องเนี้ย มันคืออะไรเนี่ย
มันคือที่ระลึก แต่kita panggil orang tanding ni semua แปดทีม แปดทีมนี่แปดชุมชน
แบ่งเป็น
แบ่งทีม
เป็นกลุ่ม
ไม่ใช่ภัทรภักดีอย่างเดียว มีชุมชนสามัคคี ชุมชนฮุมาลานัส ชุมชนเกาะยาว ก็มีด้วย แล้วเราก็ให้ที่ระลึก ที่ระลึกละบ้าน โครงการก็
ว่าชุมชนมาก็ให้ไป
ที่ระลึกก็ชุมชนภัทรภักดี โครงการอาซูรอสัมพันธ์ ครั้งที่ 1 จัดโดยชมรมซอยบาซาปูตู นั่นแหละให้ที่ระลึก ก็ปีหน้าก็จะจัดเอาในเขตอำเภอตากใบเลย
อ๋อ ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดในอำเภอตากใบ
แต่นี่ก็ใน
ในเขตเทศบาล ในเขตเทศบาลเมืองตากใบ ในเขตเทศบาล
แล้วนึกอะไรเนี่ย
นี่ก็เป็นกล่องบริจาค
เป็นกล่องบริจาค บริจาคแล้วเอาไปไหนอะ เงินเอาไปไหน
อันนี้ก็เข้าในอะไรอะ ในกองทุนของชุมชน
ชุมชน
นี่ก็เราใช้งบประมาณก็ประมาณ 40,000 บาท
เนี่ยที่ทำทั้งหมดเนี่ย
ใช่ครับ เต็นท์
แล้วเอามาจากไหนเงิน
เงินก็ชุมชนนี่แหละ ออก
ใครมีก็ออก
ออก ออก
ไม่มีก็มา
นั่นก็เก็บไปเป็นหมื่นแล้ว Kita pakat-pakat buat, kita pakat-pakat makan.
นี่แหละคือชุมชนสามัคคีนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเคสตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการทำกวนอาซูรอ อาซูรอนี่คือความสามัคคีกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน เรื่องทุกอย่าง เรื่องกีฬา เรื่องการแข่งขันทุกอย่าง ก็จะเป็นเรื่องของความสามัคคีนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ อาแม่ เป็นไง
ครับ
วันนี้เป็นไง กวนไปถึงไหนแล้วเนี่ย ฮะ
ตั้งแต่เช้าเลยครับ
ตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ครับผม
กะว่าจะวันนี้เนี่ยแข่งจะชนะไหมเนี่ยแบ
มีโอกาสชนะสูงครับ
เหรอ คนเดียวนี่
ครับ ช่วยๆ กันครับ
ช่วยๆ กัน
ช่วยๆ กัน
ไหน พรรคพวกอยู่ไหนอีกนี่
ทีมงานหลายคน
อ๋อ เนี่ย นี่จากชุมชนไหนเนี่ย
ชุมชนซอยภัทรภักดี ซอยบาตาปูตูเนี่ย
อ๋อ บาซาปูตูนี่แหละ
ครับผม อยู่ในซอยเลยครับ
<laughs> โอ้ย มันร้อน มันร้อนนะ ต้องทน ต้องทน Assalamualaikum. Namo gapo? Namo gapo ni?
Namo Gayo.
Namo Gayo. Duduk sini lamo dah ni? Duduk sini lamo dah?
Ha, duduk anu budak-budak lagi.
Zame budak-budak, beranak sini lah. Beranak sini.
Ha, di sini ya.
Tu. Mano rumoh duk mano ni rumoh? Rumoh duk sebelah lek nu. Lagu mano ni ramai-ramai hari ni ni?
Tak tahu.
Nok buleh ko nok buleh buat lagu ni ni, eh? Sapo dio buleh royak?
Mari buleh capur tange ramai-ramai. Nah.
Lepas tu?
Mari ร่วมมือกัน สามัคคีกัน เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของชุมชนเรา
อ๋อ ครั้งแรก ครั้งแรก มีชุมชนไหนบ้างที่เข้ามานี่
อันนี้มีแต่มีชุมชนอุโมลานนะ
อุโมลานนะ
แล้วก็เกาะยาว
เกาะยาว อ๋อ มาร่วมกัน
จ้ะ
ปกติก็จะมาร่วมกันอย่างนี้ทุกครั้งไหม ที่เราเคยได้ไปที่เขาบ้าง
ไม่เคยได้ไป
ไม่เคยนะ
อันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
อ๋อ เคยไปเที่ยวเกาะยาวไหม
เคยค่ะ
เคยนะ <laughs> ถามดู ถามดู เผื่อคนเกาะยาวบอกว่าไม่อยากเที่ยววะ ผมอุตส่าห์อยู่นู่นก็มาเที่ยวเกาะยาว ก็เห็นคนมันเยอะไง แล้วก็พอดีก็ผมก็เข้ามาดูว่าที่ไหนได้ ชอบมากๆ นะครับ กวนอาซูรอ นะ ดูแบบนี้ไม่น่าเชื่อเป็นคนแบบทรงอิทธิพล <laughs> อิทธิพลยังไงอะ Assalamualaikum. Lagu mano, Mek, eh? สบายดีไหม
สบายดี
แม่พูดไทยได้ไหมอะ
ไม่ได้ พูดไทยไม่ได้ Ya, ไม่ได้ พูดไทยไม่ได้ ไม่ได้ พูดไทยไม่ได้
เห็นไหม เขาบอกว่าพูดไทยไม่ได้ เห็นไหมน่ะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม Lepas tu lagu mano, suko dak hari ni, eh?
Hari ni hari meriah sungguh, hari suko sungguh hari ni. Ha.
Fikir lamo mano dah ni?
Fikir, lamo dah fikir nak buat goni, budok ni nah, ha, duk fikir nak buat nyogok suro ni. Nanti kato bule Muharram ni ke, ha, sambut hari bule tahun kito ni, kito nak buat lah suro. Meriah buat besar-besar. Ha, nak minto mari pakak adik kakok kapung kito ni mari ramai-ramai, suko-suko. Menyambut hari besar kito.
Ya, ya.
Bule Muharram, bule 12 ni. Ha, kito duk sambut bule ore sajo, bule kito ratek lah.
Yalah,
ha, nak buat besar-besar ratek.
Ngan adik-adik kakok kampung kito ni nok suko-suko rio belako. Kecik besar tu dengan ikhlas hati dengan kerana Allah.
Allah lah. Semoga Allah panjanglah umur.
Tuhe tu panje ke umur. Muroh ke rezeki, panje ke umur lagi. Masuk ke ime wi banyok-banyok. Doa wi masuk semuo ke ime banyok-banyok awok-awok kito semuo ni deh. Ha, pemoga terimo kasih banyok-banyok adik mari deh. Adik mari cari berito ni molek-molek ni. Minto terimo kasih banyok-banyok. Mok terimo kasih banyok-banyok mok nah. Beraso pun nok tubik, beraso pun nok tubik air mato, sukonyo adik mari. Ha. Ha, berasonyo nok tubik air mato. Ha, pas terimo kasih banyok. Adik duduk mano ni?
Duduk Munduk.
Oh, duduk Munduk. Ha, terimo kasih banyok deh. Ha, pas tahun depe kalu ado umur tok mati ni kito nok wak maulud ke besar-besar gini jugo.
Insya-Allah, terima kasih.
Nok suruh adik mari jugo ziaroh. Deh, ha, pakak ramai-ramai adik kakok kampung kito sini.
Ya,
ore dale Cik Hi kito ni ore susoh-susoh belako deh. Pakak mitok pitih seriya 2 riya sore pakak-pakak wak suro. Ha, pah nayuk pun tulung jugo dale 10,000 tulung wak suro.
Nayuk tulung.
Nayuk tulung. Ha, pah bini rong pun mari, nayuk pun mari, ha. Mari belako, ha. Tok ime pun mari, tok guru pun mari. Rakyat-rakyat jelato semuo mari belako. Pakak mari belako.
Ya, terima kasih, Mek. Terima kasih, terima kasih. ขอบคุณ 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 แน่
ขอบคุณมากๆ
อ๋อ เห็นไหม แม่เขาบอกว่า โอ้ พูดไม่เป็น พูดภาษาไทยไม่เป็นที่ไหนได้ ชอบ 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 ครับ ก็สำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่ผมได้นำเสนอไปก็เป็นเรื่องราวของความสามัคคีของชุมชนนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยชุมชนที่ผมได้เข้ามาในวันนี้ก็คือชุมชนบาซาปูตูนะครับ เป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยนะครับ วันนี้เขาได้ทำอาซูรอนะครับ ก่อนที่ว่าจะมีเรื่องราวในกวนอาซูรอเนี่ย เขาจะมีชุมชนตรงนี้เขาจะรวมตัวกันเพื่อที่จะซื้อที่ดินใช่ไหมครับ จะซื้อที่ดิน ที่ดินนั้นเขาจะขายแพงเหมือนกัน ตอนแรกเขาบอกว่าจะขายแพง แต่ทีนี้ทางชุมชนเนี่ย ชุมชนเล็กๆ ไม่ใช่ว่าชุมชนใหญ่ไม่สามารถที่จะหาเงินเยอะๆ ไม่ได้หรอก หากันได้นิดหน่อยเอง แต่เจ้าของที่ดินบอกว่าหากันเท่าไหร่ก็คงไม่ได้แน่นอนนั่นแหละ เขาก็บริจาคให้ที่ดินไปเลย ก็เลยมีเงินเหลือก็มาจัดการทำอาซูรอในวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้ชุมชนที่อื่นนะครับ ไม่ว่าชุมชน ที่ไหนๆ นะครับ ที่กำลังชมอยู่นะครับ อยากจะให้สามัคคีกันอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องสนใจว่าชุมชนเราเนี่ย โอ้ย เล็กนิดเดียวนะ ชุมชนคุณใหญ่ ไม่อยู่ตรงนั้นนะครับ มันอยู่ที่ใจซึ่งกันและกันนะครับ เมื่อเรามีความสามัคคีกัน ก็สุดท้ายก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังชมบิลลาดินอยู่ในขณะนี้ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับบิลลาดินต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ